เจ้าก็สวยสวยรอๆเนาะ จักผู้หรือแม่เนาะ งามงามแม่พี่น้อง ข่อยก็บ่บ่ค่อยเห็นสีแปลกๆแบบนี้ได้ครึ่งสีส้มครึ่งหนึ่ง สีน้ำตาลครึ่งหนึ่งบ่ฮึหรือสีเหลืองทอง จ้าจ้าแม่บ่ได้เฮ็ดหยังจ้า อันอันนั่งคุยซื่อๆจ้า อันเบิ่งเด้อพี่น้องเพิ่นสิอยู่กับเฮาฮอดสามนาทีบ่เนาะ อะลองเบิ่งนะคะ สวัสดีจ้า อันเจ้าไปตกถังสีส้มมาทางใด อู้คือน่าฮักแท้แหม เลาสิคุยกับข่อยอยู่บ่ล่ะพี่น้องว่า จ้าหวัดดีจ้า อะยกมือขึ้นดูซะ ยกหางก็ได้ ยกขาก็ได้ค่ะ เอาเพิ่นคือตาเหล่ใส่เดียวเนาะบาดนี้พี่น้อง เบิ่งแหม อุ๊ยอุ๊ยจ้าจ้าจ้าบ่ได้เฮ็ดหยัง อุ๊ยลมแฮงแฮงจ้ะพี่น้องจ้า อันนี้คือคลิปสามนาทีนะคะ ไม่รู้จะได้หรือเปล่าเนาะ นะคะ เพราะว่าเห็นสีเขาสวยงามดีนะคะ ก็เลยเก็บภาพนะคะมาให้ชมเนาะ ให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมนะคะ อันนี้สดนะคะ สดจาก ต้นมะขาม เอาเจ้าสิเฝ้าไปใส่ คุยกันก่อนจ้าจ้าโอ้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 ปกปกปก
มันคือการโกรธ
เอา เอาแล้วโกรธตีนะ โอ้ยแม่ก็บ่ฮู้แล้วเจ้าโกรธไผมา
อืม
เอาแม่บ่ได้เฮ็ดหยังจ้า ขอถ่ายรูปหน่อยเด้อขออนุญาตได้เด้ เข้าใจบ่ ข่อยขออนุญาตเจ้าแล้วเอา พี่น้องมื้อนี้ข่อยสิรู้เรื่องกันบ่ฮึ เอา เบิ่งเด้อข่อยสิจับคลิปสามนาทีสิได้บ่จ้า เพิ่นสิอยู่ให้เฮาบ่เนาะ เอาลองเบิ่งนะคะ แต่ก็อยู่นานอยู่นะคะ ทุกคน เออ นี่อยู่ในต้นมะขามนะคะต้นมะขาม อยู่ทั้งป่าชะอมจ้ะป่าชะอม นี่เนาะ มื้อนี้เห็นเพิ่นลงมานะคะ เห็นเพิ่นลงมาก็เลย โอ้สีแปลกๆสีสวยงามเนาะ ก็เลยอันนี้เก็บภาพบรรยากาศนะคะ ถ่ายคลิป ขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยเด้อจ้า อันกระพริบตาเนี่ยหมายถึงอนุญาตแม่นบ่ เอากระพริบตาไหมดู เอาเขาสิว่าค่อยบ้าแล้วพี่น้องคุยกับกระป๋อมก็เป็นบาดนี้ เออเนาะบ่ได้บ้าเนาะ ข่อยบ่ได้บ้าเด้อข่อยถามเจ้าซื่อๆเจ้ามาแต่ไส คือมาอยู่ในสวนมะขามป้าพี่น้องอยู่โดนเด้อ สองนาทีสามนาทีสิฮอดสามนาทีแล้วจ้ะ สุดยอดเลยแม่เราก็อยู่ให้ถ่ายคลิปเด้พี่น้อง นี่ขนาดข่อยเว้าปอปอแปะแปะนี่เว้า เว้าอยู่นี่เราก็ยังบ่ตกใจแหมยังงงคือกัน เออ แล้วอนุญาตให้ข่อยถ่ายเอาเอาเอาคือเจ้าคือหันหลังให้ข่อยละบัดนี้
น่าจะเป็นตัวไอ้นี่หรือเปล่าแม่
ตัวอะไรลูก
ตัวที่มันเกาะต้นนู่นสูงๆอ่ะเหมือนวันนั้นเออ
เหรอ ไม่แน่ใจอ่ะ
น่าจะลอกคราบแล้ว
โอ้เจ้าลอกคราบเป็นติ
กำลังลอกคราบ อืม
เจ้าคือบ่มีหมู่มาก็ได้นะ
มาตัวเดียว
อ่ะพี่น้องขอบคุณทุกการรับชมนะคะเพิ่นอยู่ได้นานอีหลีค่ะเพิ่นยังบ่ไปนะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบายก่อนมาหันหน้ามาหาท่านผู้ชมซะก่อน
น่าอยู่ฟังพี่
พี่ลูกพี่หันหน้ามาก่อนสิไปแล้วเร็ว บ๊ายบาย เอาหันดากให้ข่อยเสยบัดนี้พี่น้องไปก่อนเด้อ